คูเมน โอ้ยวิอะไรอะ ตัวอะไรวะเนี่ย เลื่อนเหลืองแล้ว มา ลองดูกัน กลับเข้าสู่ Minecraft ในโลกของ Pokebedrock นะครับผมนะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมที่ผมได้ทำการพาเจ้าตัวคูเมนไปฟาร์มมันนะจนถึงเลเวลประมาณยี่สิบสองนะครับผม บอกเลยว่าตอนนี้คูเมนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตึงแล้วนะครับผม สามารถสู้กับเจ้าพวกโปเกมอนแบบเวลประมาณพวกสิบสามถึงยี่สิบขึ้นไปได้หมดเลยนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับผมเป้าหมายของเราในคลิปนี้นะครับผมนั่นคือการพาเจ้าตัวคูแมนขึ้นเลเวลสามสิบห้านะครับผม ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะครับ มันก็ไม่ได้ยากเลยมากนะจริงๆมันก็ง่ายแหละแต่ว่าเป้าหมายของเราในคลิปนี้จริงๆแล้วก็นั่นคือการตามหาแร่นะครับผม ไอ้พวกเหล็กก็แหละเหล็กแบบไอ้พวกแร่ใหม่ในเกมนะครับผม เพื่อที่จะมา craft โปเกบอลนั่นเองนะฮะ บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับผมเพราะตอนนี้เราค่อนข้างที่จะ ขาดแคลนโปเกบอลนะครับผมโอเคนะผมผมว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพาเจ้าตัวคูเมนเนี่ยไปฟาร์มกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะผมอาจจะมีการแบบว่าตัดออกบ้างนะฮะ เพื่อจะทำให้แบบว่าคลิปไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะครับผมนะ โอเคทุกคนไปรับชมกันเลยฮะ
One hour later.
โอ้ โอ้กระตุกโอ้ย ในที่สุดคูเมน โอ้ย ยาเค เอามา นี่ ทุกคนในที่สุดคูเมนก็ ในที่สุดคูเมนก็ กลายเป็นร่างโตเต็มวัยแล้วนั่นเองนะครับผม ในที่สุดมันก็กลายเป็นร่างโตเต็มวัยแล้ว โอ้คูเมน ผ่านมาสาม อี พี มึงแม่ง เจ๋งว่ะ ในที่สุดมึงก็เติบโตแล้วเว้ยตอนนี้มึงก็เก่งกันนะ นี่แอคใหญ่เลยคูเมนนะฮะ มาเป้าหมายต่อไปของเรานั่นก็คือการ ตามหาแร่นะครับผมอันนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะฮะดังนั้นเหมือนเดิมนะผม ขออนุญาตตัดออกนะฮะเพื่อความรวดเร็วนะครับผมทุกคนไปดูเลยครับไปฮะ
A few moments later.
นะ นี่แน่ทุกคนเฮ้ย นี่มาแล้วลูกเล็กครับไปแล้ว ดีใจมาก ว้าว ทุกคนตอนนี้เรามีโปเกบอลแล้วนะผมเยอะมากๆตอนนี้ตื่นเต้นว่ะ นี่ก็ไม่ค่อยมีอุ้ยนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวไอ้ต้นไม้สีฟ้าทุกคน เจอแล้วนะฮะ ของดีนะผม เพราะว่ามันสามารถเอาไปค้าเป็นเกตบอลได้นั่นเองนะฮะ
Five minutes later.
เอาละทุกคนนะครับ ไหนๆก็ได้ของมาแล้วนะผมก็ ไม่อยากให้มันเสียของนะฮะเราเอามาคราฟเจ้าตัวโปเกบอลกันหน่อยดีกว่านะผม เฮ้ยหินเราได้เยอะโอ้ยหินได้ประมาณนี้แล้วถือว่าดีนะผม มา เรามาเผาไอ้ตัวผลไม้นี่กันดีกว่านะผมเพื่อจะเอาไปคราฟเป็นเกตบอลได้เองนะผม นี่ ฝาก Great Ball นะครับผม นะขาปุ่มมา นี่ ได้แล้ว Great Ball นุ้ยโอเค อย่างเฟี้ยวอ่ะ
ครับฝาก่อนนะผมโอเค แล้วก็สวิตช์นะฮะ แล้วก็ครับเก็บออกนะผม อ่าโอเค
สิบสองลูกกับไอโปเกบอลปกติประมาณสิบห้าลูกนะฮะ ก็รวมๆก็เป็นแบบ ยี่สิบเจ็ดลูกนะครับผม ถือว่าเยอะนะ โดยรวมนะทุกคนนะ ขออนุญาตออกสำรวจไปตามหา Pokemon นะฮะ เออว่ะจะว่าไปใต้น้ำผมอยากได้ตัวนึงนะ เจ้าตัวกิราดอสใช่ไหม ไอ้ร่างต่อจากคอยคิงอะ มันชื่อกิราดอสปะหุ้ยอะไรอะ หุ้ย นั่นคือ เดี๋ยว อู้เรือเรือกู อุ้ยนี่คืออะไรอุ้ยแล้วยีมุยร่างนี้ โอ้ยแย่แล้วสองตัวนี้มันมาขายผมนะ แล้วยีมุยนี่คือยังไง อยากลองไง ปาแม่งเลย ไม่ติดนะฮะ ปกติแล้ว งั้นก็ท้าสู้ได้ไหม อ๋อสู้ไม่ได้เหรอ อ๋อ เอาอะไรนี่สู้ได้เฉยเลย โอเค อ่ะ สู้ก็ได้มา สักหน่อย ไหวไหม อุ้ยแรงนะน่ะ เดี๋ยว ผมจะไหวปะวะ โอ้โห ตายจริงด้วยชิบหายแล้ว อ่า เมื่อกี้สู้ไม่ไหวอ่ะ ผมควรจะทำยังไงดี ไปฟาร์มเพิ่มหรอ แต่อยากได้อ่ะ มัน ตัวมันเก่งแน่ๆเลยว่ะ โอเคทุกคน ผมขอตัวไปฟาร์มเวลไปนึงนะฮะ
One hour later.
ผมฟาร์มจน คูแมนน่ะ เวลห้าสิบไปนั่นเองนะผม <laughs> บอกเลยว่าเมื่อกี้ฟาร์มเนี่ยตอนประมาณบ่ายสามนะฮะ หมายถึงว่าในโลกความจริงนะผม ตอนนี้เนี่ย ประมาณสี่โมงแล้วเองนะผม ตั้งแต่บ่ายสามนะครับผม จนถึงสี่โมงนะฮะ บอกเลยว่าใช้เวลานานมาก เออ จะบ้าตาย ลงไปใต้น้ำทำไมอะ เอ้า ถ้าผมตีแล้วก็รีบรีบขึ้นไปได้ไหม อ่า มันลงไปใต้น้ำอย่างงี้ มันต้อง โอ้โห ขึ้นไม่ได้ว่ะ ชิบหายแล้ว กูตายแน่เลย น่าตายนะ ไม่เป็นไร ก็ มา วัดกันใต้น้ำดีกว่านะผม ยังสู้ไม่ได้กับคุณแมน โอ้คุณแมน คุณแมนกูตีแรงเกินนี่ไม่นะ ตอนนี้ผมไม่เจอ Pokemon ที่แบบน่าสนใจเลยอะเอาไงดีวะ เครียดวะ โคตรเสียใจอะจริงๆนะ เดินทางมาไกลมาก โอ้ เฮ้ย what มันตัวยังนี่ โอ้ย เดี๋ยวนะ อย่างนี้ต้อง ต้องไฟครับ ของแปลกที่ผมชอบเลย อ๋อ เป็นตัวชายชายนี่เหรอ ใช่ปะเฮ้ย ตัวนี้ผมเหมือนเคยเห็นแล้ว แต่มันไม่ ไม่ใช่สีเนี่ย มันเป็นตัวละครชายนี่ปะ วิของหายากทุกคนอย่างเงี้ย งั้นก็เปิดเลยครับ ไหวไปนะคุณแมน เชี่ยท่าเดียวกันเลยแล้วเลือด อุ้ย ผมได้เปรียบกว่าดังนั้น Water Shuriken ครับ เปิดไปก่อนครับผม โอเค สามสิบแล้วครับผม ต้องวัดกันที่ Great Ball นะครับ โหจับไม่ติดชิบหายตายแน่เลยกูคุณแมนกู อือหือ โอเคมาทุกคน กลับเข้าสู่หมวดหมู่การตามหา Pokemon ต่อนะฮะ ตอนนี้บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะ เหนื่อย เฮ้ย จะบอกว่าเหนื่อยนะแต่ตอนนี้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยเท่ว่ะ นั่นก็นายมา จะบอกว่าเหนื่อยแล้วนะฮะแต่ว่า สักหน่อยแล้วกัน ตีมันลูกคุณแมน เออ เออ เอาว้าวว้าวว้าวว้า รอบมึงลูก โอ้มึงตี ตอนนี้ก็เดินมานานมากนะฮะ ยังไม่เจอ Pokemon ที่ถูกใจเลยนะผม บอกเลยว่าค่อนข้างจะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่านายเจอนี่แล้ว ก็แน่นอนครับว่าเจอแล้วก็ต้องไฟกันหน่อยดีกว่ามา รอบนี้ ต้องไม่พลาด ใจเย็นนะฮะ ถ้าถ้าใช้ท่าไอ้ที่หน้าหน้าตาเลยผมว่าต้องเปลี่ยนเป็น Water Shuriken แล้วกันนะ โอเค กูตายไหม อือหือ ผมกลัวมันตายอ่ะตายนะลูกขอ โอ้โห เอออูแมนหุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนไอตัวนี้คือ เวลเจ็ดสิบ ผมถามจริง ไอตัวอย่างเงี้ยนะ เออแต่นี่แม่งอุ้ย ไอ้นี่มันอะไรไดโนเสาร์เหรอไม่ใช่ ตัวเลย ไม่รู้ครับแต่ว่า น่าสนใจมาก สักทีดิ ปังกูตายไปนะยานะ โอ้ผมบอกเลยว่าตอนนี้เราโชคดีมากนะที่ตรงนี้มี โปเกมอนเซ็นเตอร์นะผมโอ้ ตอนนี้ผมเครียดมากนะฮะ Pokemon แต่ละตัวแม่งเดี๋ยวผมก็ตีมันตายก่อนเดี๋ยวก็มันฆ่าผมก่อนนั่นนั่นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เครียดนะ <laughs> โอ้เฮ้ยและไอตัวนี้คือ อะไรชาละวันเลยหรือยังไงหรือว่าไก่ทองหรือยังไง อุ้ย โอ้ยนี่มันจระเข้นะ โอ้ย ลงบ่อไปแล้วตีแม่งเลยมา สักหน่อย ผมจะสู้ไหวไหมเนี่ยแต่มันไม่ธาตุไฟนะ อาห่างกันห้าเวล เดี๋ยวมาดูนะว่าไหวหรือเปล่า อืม หุ ไหวเหรอ หุ ยังไง เฮ้ย ตีมันเข้าอยู่เว้ย อ่ะ ลอง Water Shuriken ไปนะ โอเค มันน่าตีผมตาย โอเคเหมือนเดิมนะฮะ ผมไม่มั่นใจเมื่อกี้ขออีกรอบดิ ถ้ามันอยู่ดีตีมันไม่เข้าเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะ คูแมนไปรอบนึงลูก อ่า เป็น อ่ะ ท่าเดิมมัน ปังปังปัง โอเค มันพรวนดินใส่เรา ต่อเรื่องไปได้เยอะนะ ต้องยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่คุ้มมันจะตายดิ โอเค Water Shuriken ตีไม่เข้าเหรอ ไม่น่าเชื่อนะ อันนี้ผมไม่เข้าใจ โอ้โห ตีกูแรงจังลูก อืม อือหือ เอาผมตายเลยเว้ย เลือดเหลืองแล้ว มา ลองดูก่อน เฮ้ย ติดเหรอ เชี่ย ไอ้เชี่ยติด ติดด้วย เดี๋ยว เฮ้ย ได้แล้ว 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 โอ้โห ถามจริง ใช่เหรอ จับได้ใช่ไหม ไหน <laughs> จับได้แล้ว ไอ้เหี้ย สุดยอดเลย แต่อย่างแรกเลย มึงอะ เปลี่ยนชื่อกัน เป็นดูแมนแล้วกัน ดูแมน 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 what the fuck ผมว่าเราต้องหาตัวเพิ่มอีกตัวหนึ่งว่ะ นะ เพราะว่าเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ย ผมจะพาทุกคนไปสู้กับเทรนเนอร์นะครับผม บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดูเดือดเลือดพล่านนะฮะ อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้วตัวนี้มันคือตัวอะไรอ่ะ เจออีกแล้ว แต่รอบนี้เวลมันน้อยลงมาเฮียเวลสี่สิบห้า เอ่อ เอาเป็นว่า อ่ะ จับแล้วกัน ใช้เป็นดูแมนแล้วกัน อ่า ดูแมนเป็น โอ้ ดูแมน skill ค่อนข้างที่เยอะนะ เอาเป็นสายฟ้ากันนะ ช็อตไปก่อนนะฮะ มันเป็นธาตุน้ำอ่ะ ผมมาตายไปนะ อู้ ดูแมนอึดนะเนี่ย ขอใช้เป็นโปเกมอนจับเลยได้ไหม ลองดูก่อนนะฮะ จับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อุ้ยติดเหรอ เฮ้ย เอ้า แล้วทีอย่างนี้จับติดเฉย ถามจริง เฮ้ย อันนี้ เอ้า จริงจังปะเนี่ย เฮ้ย เอ้า จับติดเฉยทุกคน เอาอย่างนี้ก็สวยทีครับ
Five minutes later.
เมื่อกี้ทำกูไม่แสบมากนะมึง เดี๋ยวมึงเจอดูแมนกู มา ไปลูกดูแมน วันนี้แหละมึง มันท่าอะไรวะ จะว่าไป โอ๊ะ โอ้ย ทำมาเล่นไปน้อง พี่เนี่ยมันอึดอยู่นะน้อง สายฟ้าช็อตแม่งเลย ปัง มูดูแมนเราตัวตึงเว้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ เย้เข้ ลองนี้ทายคนไฟดิ นี่ เจอดูแมนกูสัตว์ไม่จับด้วยกูอะเครียดไงไม่ใช่เครียดดิแค้น แค้นมานานเลยน้อง เดี๋ยวเรียกมากัน นะ ไอ้น้องต้องมีชื่อไอ้น้องเข้าตีพี่หน่อยรู้เปล่า ชื่อฮาดู นี่ชื่อฮาดู ฮาดู ชื่อทุเรศปะ อันนี้คืออะไรปลาดาว ปลาดาวหรืออะไร มาฮาดูลูก มาโชว์หน่อยว่าว่าหนูตึงมาก เป้งนี่สุดยอด เฮ้ยดีใจว่ะเฮีย แบบได้โปเกมอนที่ผมต้องการแล้วนะผมตอนนี้ก็ประมาณห้าตัวนะฮะ แต่อีกสองตัวน่าจะไม่ได้เอามาใช้แล้วมั้งรู้สึกนะผมว่าเดี๋ยวผมน่าจะต้องเก็บมันนะผม เพราะว่า เวลมันน้อยไปแล้วผมก็ไม่ได้ค่อยเอามาเล่นด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยต้องเก็บเข้า ซี พี นะครับผม เอ้ย พี ซี หรือเปล่าเออ พี ซี สิ ก็หาคู่ลูกลาก่อนนะลูก ไปเข้า พี ซี เลยลูกต่อไปก็คีคูลูก หนูก็เหมือนกันนะ ลาก่อนลูก เข้า เข้า พี ซี หมดเลย เสียใจ โอเคนะผมก็ใน อี พี นี้ตอนนี้ผมก็ได้โปเกมอนที่ต้องการครบแล้วนั่นเองนะผม บอกเลยว่าค่อนข้างจะตึงนะผมโปเกมอนเรานี่ตึงมากนะฮะ เริ่มจากตัวแรกกันดีกว่านะผมนั่นก็คือเจ้าตัวฮาดูนะฮะ อ้าวเรียกไงวะ ฮาดูลูก ไปไหนวะฮาดู ออกมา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  โอเค นี่ตัวแรกนะผมฮาดูนะฮะ นี่ แม่อย่างเท่อะเอาจริง นะผม ตัวต่อมาครับ เป็นดูแมนนะผม นี่ดูแมน น้องชาละวันของเรานะผม <laughs> โคตรเท่นะตัวนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวตึงของตี้เราเลยนะผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะผมเจ้าตัวคูแมนสำหรับวันนี้นะครับถือว่าทำหน้าที่ได้ ดีนะผมดีมากแต่ว่า ผิดไปหน่อย <laughs> แม่งตีตายทุกตัวนะผมถือว่ามัน อยู่ดีวันนี้แม่งตึงเฉยนะคูแมนนะผมพอไปอัพเวลแม่งมานะฮะแบบพาไปฟาร์มเวลมาเนี่ยตึงแบบตึงเปรี้ยเลยนะฮะ นะผมนี่ไง คูแมน วี ทรี นะผมหรือว่า วี สาม นั่นแหละนะฮะเป็นร่างใหม่นั่นเองครับผม นี่ บอกว่าตอนนี้โปเกมอนเราเนี่ยค่อนข้างจะตรึงเปียตรึงเปียนะครับผม บอกเลยว่าเก่งทุกตัวนะฮะ เหนื่อยมากบอกเลยวันนี้แต่ก็คุ้มค่านะผมว่าจับไปได้ทั้งหมด อ่าสองตัวนะผมเป็นตัวใหม่นะฮะ โอเคนะครับผม โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เอาละครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมทุกคน